ร้านอาหารถามแม่มินมาเยอะเลยว่า ถ้าเปิดเพลงอ่ะไม่รบกวนที่ลูกค้าที่นั่งคุยกันประชุมกันอย่างเงี้ยควรจะเลือกชุดไหนดี เดี๋ยวเฮียต้อยจะแนะนำเปิดเพลงให้ฟัง เลือกมาให้ลูกค้าดูสองชุด มันเป็นหนึ่งคูณหนึ่งอย่างชุดเล็กเนี่ยชุดมินิก็จะเป็นเบสสิบสองกลางสิบนิ้ว แล้วก็ power แปดร้อย วัตต์ นะ pre แต่ชุดนี้มันเป็นสองคูณสองอ่ะแต่เรามาทำเป็นหนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เบสสิบห้าต่อห้าร้อยวัตต์ แล้วก็เสียงกลางสิบสองนิ้วดอกสามร้อยวัตต์สิบแปดอย่างเงี้ยเฮียต้อยว่ามันก็จะใหญ่ไปมันก็จะไปรบกวนลูกค้าบางทีลูกค้าไปเปิดทั้งวันสบายๆเปิดชิลๆลูกค้ามานั่งดื่มกาแฟบ้างอะไรบ้าง นะนั่งปรึกษาหารือบ้างก็จะเป็นสองชุดนี้เลยนะลูกค้าเลือกได้เลยบางเจ้าก็สงสัยทำไมเฮียต้อยไม่แนะนำเอาเป็น power mix มั่ง คือ power mix เนี่ยกับ power เนี่ย ก็คือมันจะต่างกันนะ power เนี่ยมันจะเป็นตัวกลางแจ้งเปิดทั้งวันทั้งคืนได้มันจะมีพัดลมเขาเรียก power กลางแจ้งก็เฮียต้อยก็แนะนำให้เอาเป็น power ดีกว่าอย่าง power mix เนี่ยแผ่นปริ้นเนี่ยมันจะอยู่ในรวมๆกับกับตัว power มันรวมกันเสียงออกมาเนี่ย power mix เนี่ยมันจะสู้ power ไม่ได้ power มันจะเปิดทั้งวันทั้งคืนเปิดแช่ได้เลยนะ power mix บางทีเปิดนานๆเข้าบางทีเราเราก็ต้องหยุดแต่มันก็มีพัดลมทั้งทั้งสองแบบอะเฮียต้อยถึงได้แนะนำให้เอาเป็น power ดีกว่าอย่างบางทีก็นักดนตรีเขาก็มี mix มาแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะไอ้ไอ้ตัวนี้ก็เชื่อมต่อเข้า mix ได้เลยนะเชื่อมต่อเข้า mix ได้เลยต้องมากด มากด เอ ยู เอ็กซ์ ข้างหน้าให้สัญญาณ mix มันผ่านนะผ่านเข้า pre ได้ร้านนั่งชิวๆห้องแถวเล็กๆสักสิบยี่สิบโต๊ะไม่เกินสามสิบโต๊ะเฮียต้อยก็แนะนำเป็นชุดเล็กดีกว่า สบายๆไม่หนวกหูมากลูกค้ามีมากกว่าสามสิบโต๊ะขึ้นไปยี่สิบโต๊ะขึ้นไป สามสี่สิบโต๊ะหรือไม่ไม่เกินห้าสิบโต๊ะเนี่ยหนักหนักหนักขึ้นมาหน่อยก็เป็นชุดสิบห้าเป็นชุดสิบห้าดีกว่าซื้อเป็นชุดหนึ่งคูณหนึ่ง สองชุดเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าอยากขยายร้านให้มันกว้างขึ้นอยากให้มันดังขึ้นลูกค้าสามารถมาซื้อตู้เป็นสองคูณสองได้เลยนะชุดนี้หนึ่งคูณหนึ่งมันต่อง่ายนะลูกค้าใช้สายแค่สองเส้นเส้นหนึ่งไปเข้าเบสเส้นไปเข้ากลางนั่นเองก็เอาสายสัญญาณเนี่ยเสียบเข้าเสียบเข้ารูสายสัญญาณ L เลยนะ L นี่เราจะทำเป็นเบสแล้วกัน R นี่เราทำเป็นกลางเอาด้านกลางแล้วก็มาใส่ ใส่รูนี่เลยนะ นะแล้วก็มาใส่รู sub เบสนะตอนนี้เราก็เอาสายลำโพงที่มีให้ไปเข้าตู้เบสเลยนะรูไหนก็ได้นะรูบนก็ได้รูล่างก็ได้ใส่อย่างนี้เลยนะสบายๆลูกค้าก็หมุนให้ดังแก๊กเลย แล้วลูกค้าก็ตัวนี้เราทำเป็นเบสฮะ L นี่เราทำเป็นเบสตัว L เนี่ย เราทำเป็นเบสเลยฮะ แล้วก็ เสียงกลางก็เหมือนกันฮะเสียงกลาง R นี่เรามาทำเป็น R เรามาทำเป็นเสียงกลางนะ ตัวนี้ก็ต่อเหมือนกันนะลูกค้าต่อเหมือนกันเลยลูกค้าต้องอย่าลืมกดไปที่สเตอริโอนะกดไปที่ เอส ที เนี่ยนะผลักผลักไปทางซ้ายสุด เอส ที นะ B เราทำเป็นเสียงกลางแล้วกันอ่ะต่อตามทางไป นะมัน A เราทำเป็นเบสทำเป็น sub ไปนะ นะจากหลัง power ฝามือ A เนี่ยนะ A เราทำเป็น sub แล้วกันอ่ะ B เนี่ยเราจะทำเป็นเสียงกลางต่อไปตามทางเลยนะรูนี้ก็ได้อ่ะได้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งคนหนึ่งแล้วนะก็ไม่แพงนะราคาย่อมเยาเลยนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟรีค่าขนส่งด้วยเก็บเงินปลายทางก็จะลูกค้าจะได้เป็น power แปดร้อย วัตต์รับประกันหนึ่งปีหนึ่งตัวแล้วก็ปีปีก็รับประกันหนึ่งปีเชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ด ยู เอส บี เสา แล้วก็ตู้สิบสองนิ้วของปั๊มดอกสามร้อยวัตต์แบรนด์นากาชิแล้วก็ตู้สิบนิ้วแหลมเปโซ่ก็พร้อมสายสัญญาณสองเส้นสายลำโพงสองเส้นนี่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ตู้ตู้ sub สิบห้านิ้วโครงปั๊มดอกห้าร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบนะตู้ลูกค้าเปลี่ยนได้นะลูกค้าเลือกได้จะเป็นออเดอร์หกก็ได้ออเดอร์หกก็จะออกเสียงนุ่มๆลอยๆตัวนี้เป็น บี วี นะเสียงกลางสิบสองนิ้ว เสียงกลางสิบสองนิ้วดอกสามร้อยวัตต์นะแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบของนากาชิโครงปั๊มนะ แหลมก็แหลมสามร้อยวัตต์เหมือนกันของนากาชิเหมือนกันแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบนะเป็นแหลมจรวด power ตัวนี้พันวัตต์นะรับประกันที่ลูกค้าหนึ่งปีก็ยังมีปีปีก็เชื่อมเล่นไมค์ได้สองตัวเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมสาย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางเลยนะ ที่ลูกค้าเห็นนี่นะจะเป็นสองชุดเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเฮียต้อยจะบอกสองชุดนี้ขายหน้าร้านเยอะลูกค้าจะชอบสองชุดนี้นักดนตรีเอ่ยอะไรเอ่ยนะราคาเท่ากันนะถ้าเกิดลูกค้าไปใช้งานกลางแจ้งช่วงนี้หน้าฝน ตากฝนได้อะไรได้นะ ควรเลือกชุดนี้นะ ชุดนี้มันจะเป็นเบส สิบห้า นิ้วนะ เป็นทรงมาตินเนี่ย ก็จะโดนน้ำได้ไม้ยี่สิบมิลนะ ดอก สิบห้า นิ้วนะ ก็กระทัดรัดขึ้นรถง่ายรถเก่งนะ แต่เสียงกลางจะเป็นเสียงกลางตัวโรงแรมจะมี network ก็โดนน้ำได้เหมือนกันนะ ก็จะมี power พันวัตต์หนึ่งตัว pre หนึ่งตัว ถ้าลูกค้าในห้องสัมมนา หรือว่าไม่ได้ไปตากฝน นักดนตรีเล่นในร้านอาหารไม่ได้ตากฝน หรือในห้องประชุมห้องสัมมนา ก็เลือกชุดนี้ก็ได้นะเบสสองชุดก็จะเท่ากันสิบ สิบห้า นิ้วเท่ากันเนี่ยตากฝนได้มันเป็นไม้อัดเกรด A นะ สิบห้า นิ้ว แต่เสียงกลางเนี่ยเฮียต้อยจะใช้ไม้ M ทำมี network เหมือนกันนะ เป็นชุดโรงแรมเหมือนกัน เสียงกลางมันจะตากฝนไม่ได้ ก็พิเศษขึ้นมาเป็น power สี่ channel power พันสองร้อย วัตต์นะ มันจะแรงของชุดนี้มันต่างกันที่ตู้เสียงกลางด้วย เสียงกลางตัวนี้มันจะเป็นตัวรอง top วัตต์เท่ากันนะ ดอกตัวเดียวกัน network ตัวเดียวกัน ตัวนี้มันเป็นไม้ M ตัวรอง top แต่ตัวนี้ตัว top เลยฮะ ตัวที่ขายดีๆ ห้าร้อย วัตต์เท่ากันเหมือนกันนะ ก็มี network ตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็นไม้อัดตากฝนได้ โดนน้ำได้ที่ต้อยเคยราดน้ำให้ลูกค้าดูนั่นแหละ วิธีการเลือกนะ ถ้าลูกค้าชอบเสียงใสๆ ก็จะเลือกเป็นชุดนี้ เสียงใสๆ สบายๆ แต่ลูกค้าถ้าลูกค้าเล่นดนตรีชอบ ชอบเสียงกลางใบนี้ใบนี้ดังใบนี้ให้ให้ดังเบาหน่อย แล้วก็เบสให้ดังต่างกัน ก็ควรเลือกเป็นสี่ channel นะ ตัวนี้จะเป็นทำเป็นเบสนะ ถ้าลูกค้าชอบใบซ้ายดังดังฝ่าก็ลูกค้าก็เร่งเร่งให้สุดเลยก็ได้ แล้วลูกค้าชอบใบที่อีกใบหนึ่ง ดังดังน้อยฝ่า ลูกค้าก็ปรับได้ มันก็จะดีแบบเนี้ย เราก็ตั้งระดับเสียงเบาได้หนักได้ เสียงกลางก็เหมือนกันนะ เสียงกลางถ้าเกิดชอบใบซ้าย หนักหน่อย ชอบใบ ใบฝาเบาแรงหน่อยเงี้ยลูกค้าก็ปรับเลือกได้ อย่างที่นักดนตรีเขาชอบสี่ channel เนี่ยที่เขาเลือกชุดนี้ไปเยอะในช่วงนี้ เพราะว่าบางทีเขาเล่นด้านหน้า บางทีแขกทางนี้อยู่ใกล้เขาก็เบาลงหน่อยฮะ และแขกด้านฝาลำโพงด้านนี้อยู่ไกลเขาก็เร่งให้หน่อยฮะอย่างเงี้ยก็ปรับระดับได้ แขกอยู่ใกล้ลำโพง ด้านนี้ก็เบาด้านนี้ แขกอยู่ไกลข้างหลังอ่าเร่งหน่อย นักดนตรีเขาจะชอบเป็น power สี่ channel อย่างเงี้ย ราคา สองชุดเนี้ยมันเท่ากัน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะ ลูกค้าก็จะได้สายสายลำโพง พร้อมหัว Speakon นะ ลูกค้าจะเอาเพิ่มได้นะ เอาเพิ่มก็หลังจาก สอง เมตรเมตรละ สามสิบ บาท ลูกค้าบอกให้มีนี่เลยเสาอีก สอง ต้นนะ ลูกค้าจะได้ครบชุดเลย ทั้งสายสัญญาณไปเรียบร้อยหมดเลย ลูกค้าไปต่อได้เลยนะเอ่อเอาชุดนี้ก่อนแล้วกัน
Wow, I love it. Paradise. Pamunang tiradada, tirahin.
ชอบเสียงใสๆก็จะเลือกเป็นชุดนี้
Paradise. Amo nang tirada da. Tirahin.
ค้าอยู่ตามบ้านห้องแถวหรือคอนโดอะไรพวกนี้นะหรือว่าร้านกาแฟร้านอาหารเล็กๆน้อยๆถ้าลูกค้าตั้งกับพื้นตั้งอะไรเกะกะลูกค้าก็แฝนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างตู้แฝนลูกค้าซื้อขาแฝนไปเลยนะเพราะที่ตู้มันยังมีรูให้เสียบอยู่แล้วนะก็ร้านกาแฟเขานิยมใช้กันอย่างนี้เยอะตัวนี้สิบสองนิ้วแต่เฮียต้อยจะพาไปดูสิบนิ้วก็มีหรือลูกค้าจะตั้งเป็นขาอย่างสามแฉกอย่างนี้ก็ได้ ลูกค้าก็ซื้อขาไปเพราะปกติที่ตู้เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีแป้นรูให้เสียบอยู่แล้วนะหรือว่าจะเป็นคอลัมน์ คอลัมน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็หลวงพ่อก็จะนิยมไปใช้ในโบสถ์ในห้อง ในห้องสวดมนต์ของของเฮียต้อยเนี่ย ก็จะมีทั้งสามดอกแหลมดอกหนึ่งอันนี้คอลัมน์สองดอก อยู่ในกล่องฮะสองดอกสามดอกลูกค้าเลือกได้เลยนะราคาก็ต่างกันสิบนิ้วนี่ลูกค้าสิบนิ้ว อันนี้เป็นตู้สิบนิ้วนะสิบนิ้วเนี่ยแต่ว่าแหลมจะเป็นเปโซ่นะสองร้อยวัตต์อย่างเงี้ยข้างใต้ก็จะมีรูให้ลูกค้าไปไปแฝนตามฝาผนังอยู่แล้วลูกค้าซื้อขาไป อันนี้เป็นตู้เบสนะตู้เบสสิบสองนิ้วเองนู่นน้องเล็กฮะน้องเล็กถ้าลูกค้ามีร้านกาแฟเล็กๆนะ ก็อันนี้เหมาะ ที่เฮียต้อยเคยลงคลิปให้ลูกค้าดูแล้วจะเอาเป็นหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งคูณหนึ่งก็คือเบสใบหนึ่งกลางใบหนึ่งนะเดี๋ยวเฮียต้อยจัดให้ จะเอาเป็นว่า power mix หรือว่าจะเอาเป็นปีเป็นอะไรลูกค้าบอกเฮียต้อยได้เลยเดี๋ยวเฮียต้อยจัดให้ได้หมดเลยฮะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีเปิดร้านกาแฟกันเยอะก็ร้านกาแฟมันก็ต้องมีเพลงฟังเป็นชุดเล็กๆก็ได้ บอกแอดมินได้เลยนะติดต่อเอ่อให้ปรึกษาได้อะไรได้เดี๋ยวเฮียต้อยจัดให้หมดละ
ลูกอ่ะอยากซื้อเครื่องเสียงดีๆให้พ่อกับแม่แต่บางทีอ่ะลูกอาจจะคิดผิดก็ได้ว่าจะเอาแบบเซตใหญ่มี detail เยอะๆอันนี้คือพ่อชอบบางทีคนสูงอายุเนาะหนูก็ว่าลูกค้าชอบเป็นแบบเซตเล็กๆแบบปรับง่ายๆแต่หนูจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าสิบแปดนิ้วตัวนี้นะลูกอยากจะคิดว่าเซตใหญ่ๆเสียงมันจะดังมันจะนุ่มมันจะโอเคแต่ถ้าเป็นแบบแบบที่พ่อคิดนะก็คือเขาอาจจะอยากได้เป็นแบบนุ่มลอยออเดอร์หกประมาณนี้ก็จะเป็นเซตนี้เลยก็เป็นเซตสิบห้าคืออาจจะไม่ใหญ่มากแต่ detail มันเรียบง่ายถ้าเป็นคนที่สูงอายุหรือคุณพ่อก็คือถ้าเห็นปุ่มอย่างเงี้ยก็คืองงแล้วนะเป็นคนสูงอายุที่ไม่เคยเล่นเครื่องเสียงเลยก็จะงงถ้าให้แนะนำก็คือจะไม่ต้องแบบ detail เยอะเท่าไหร่ก็แบบธรรมดาก็ได้ที่แบบปรับง่ายๆเนาะไม่เยอะเป็นพวก power กับ pre ตัว pre ก็คือจะมี detail ไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือจะเป็นตัวปรับแบบนี้แบบนี้เห็นไหมก็คือจะปรับไม่เยอะเหมือน mix ก็คือถ้า mix ก็จะมีเลื่อนสไลด์ปรับปุ่มนู้นปุ่มนี้หลายหลายสีใช่ไหมแต่คือแค่ตัว pre ใช่ไหมเราตั้งไว้ตรงกลางให้หมด เราตั้งไว้ตรงกลางให้หมดแล้วก็แค่เลื่อน volume แค่นี้ตั้งไว้ตรงกลางแค่นี้เลยถ้าเป็นตัวนี้นะส่วนมากเลยที่ลูกเข้าใจผิดว่าพ่อฉันอยากได้เซตใหญ่เซตหนักจัดเต็มไม่จำเป็นนะก็คือเราดูที่เรื่องเสียงแล้วก็ความพอประมาณของแบบพื้นที่เราด้วยเราเอาไปจัดในพื้นที่ใหญ่ไหมพื้นที่เล็กไหมอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นแบบไหนเนาะวิธีเลือกใช้นะคะก็คือถ้าเป็นแบบตัวขนาดใหญ่ก็จะเป็นเซตขนาดใหญ่แบบนี้ก็คือพูดง่ายๆคือมองเห็นได้ชัดปุ่มปรับ detail ได้ชัดเสียงนุ่มลอยนะคะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเป็นทรง บี วี หรือออเดอร์หกถ้าเป็น บี วี ก็จะเป็นแน่นกระแทกถ้าเป็นออเดอร์หกก็จะนุ่มลอยนะคะก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลือกก็คือถ้าเป็นเซตสิบห้าเราสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบเลยว่าเราจะเอาเป็นออเดอร์หกก็ได้หรือ บี วี ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะคะถ้าเป็นสิบแปดนิ้วก็เหมือนกันเราจะเลือกเป็นทรง บี วี แน่นกระแทกหรือออเดอร์หกแบบนุ่มลอยก็ได้แล้วแต่ก็คือราคาเท่ากันนะคะถ้าเป็นเซตนี้คือเป็นเซตสิบห้านิ้วสองคูณสองอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทมีอะไรบ้างจะมีสิบห้านิ้วตู้เบสก็คือจะเลือกเป็นออเดอร์หกหรือ บี วี ก็ได้นะคะสองใบจะมีตู้เสียงกลางสิบสองนิ้วสองใบแล้วก็ power หนึ่งตัว pre เสาสองต้นพร้อมอุปกรณ์สายนะคะในเซต หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทถัดมาก็จะเป็นเซตสิบแปดนิ้วเริ่มต้นเซตสิบแปดนิ้วมันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทในเซตนั้นก็จะได้แค่เป็น power กับ pre หรือถ้าลูกค้าไม่เอาเป็น pre เปลี่ยนเป็น mix ก็ได้คือไม่เอา pre เราลด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ซื้อราคา mix เพิ่มเข้าไปในเซตสิบแปดนิ้วก็จะมีตู้เบสสิบแปดนิ้วสองใบนะคะตู้สิบห้านิ้วสองใบแล้วก็เสาพร้อมอุปกรณ์สายเลยค่ะคือในเซตนี้นะก็คือสามารถเลือกซื้อหรือเลือกชมก็ได้ว่าที่ร้านมีขนาดไหนก็คือลูกค้าทักมาสอบถามที่ที่ในเพจก็ได้ว่ามีเซตไหนแนะนำราคาประมาณนี้งบประมาณนี้ได้เซตประมาณไหนก็คือสอบถามน้องแอดมินได้เลย
Amo na tirada da. Tirahin.